ตำแหน่งบาทหลวงขับไล่ปีศาจในไทยมีอยู่จริงนะ ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัครสังฆมณฑลกรุงเทพได้แต่งตั้งบาทหลวงตำแหน่งขับไล่ปีศาจเพื่อรับมือกับการสิงสู่โดยเฉพาะบาทหลวงที่ได้รับมอบหมาย จะต้องมีคุณสมบัติตามกฎของพระศาสนาจักรต้องทันเล่ห์เหลี่ยมของปีศาจไม่หลงกลและอย่าลืมหลักคำสอนเด็ดขาด ซึ่งเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นจริงๆ ที่ยโสธรในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีเหล่าครอบครัวย้ายมาใหม่ที่หมู่บ้านทรงแย้ ชาวบ้านที่อยู่ก่อนแล้ว ก็เชื่อว่าครอบครัวเหล่านี้คือผีปอบจึงเข้ามารุมทำร้ายร่างกาย ครอบครัวเริ่มทนไม่ไหว เลยติดต่อบาทหลวง ซึ่งทางด้านของบาทหลวงก็ทำการขับไล่ผีปอบจนสำเร็จ แต่ครอบครัวเหล่านั้นก็ต้องเข้ารีตเป็นคริสเตียน เพื่อไม่ให้เกิดเหตุร้ายอีก หากใครนะคะ ที่อยากเห็นบาทหลวงไทยโหดๆปราบปีศาจอีกครั้ง ขอแนะนำให้ไปดูภาพยนตร์เรื่องท่าแร่หนังสยองขวัญที่เล่าเกี่ยวกับชุมชนคาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ฉายแล้ววันนี้ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทุกสาขาไปดูกัน